สำคัญ เรามีกัน
ร่วมเช็คอินโดย
มีเพียงเธอและฉันเป็นทุกช่วงเวลาที่อบอุ่น
เชฟโรเลต
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทั้งสองท่านเนี้มีความสนใจตรงกันเป๊ะ
อืม
คือ
ถูกใจเหมือนกันนั่นก็คือ
พระเครื่อง <laughs> พระเครื่อง
พระ
อืม
พระเครื่อง
เครื่องนะฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะที่พก
น้องเปาก็สะสมเหมือนกันเหรอ
ครับ
ก็คือไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีความรู้ทางด้านพระเครื่องมากนะคะแต่ว่าก็คือชอบในแบบเรารู้สึกอุ่นใจที่มีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุ้มครองอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วศึกษาบ้างไหมคะ
ก็มีแบบเคยอ่านบ้างเล็กน้อย
สะสมมาเยอะยังครับ
ค่ะก็เยอะเหมือนกัน
เยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่เรียกว่าตัวแม่เพราะว่าตัวพ่อนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ได้ข่าวว่าพี่ป๋อนี่แหละนักสะสมพระเครื่องตัวยงเลยที
นี่
ค่ะ
เดียว
ก็ เป็นนักสะสมนะใช่งี้ดีกว่ามันเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งคือเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นชาวพุทธไง
ครับ
ครับ
แล้วประกอบกับว่าผมมีความรู้สึกว่า เราต้องไปทำงานตามที่ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยการออกจากบ้านแต่ละครั้งเนี่ยก็เหมือน เราไม่รู้ต้องไปเจออันตรายอะไรบนท้องถนนนึกออกไหมฮะต้องเข้าป่าเข้าดงเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเวลาเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราก็รู้สึกว่ามีกำลังใจ
อุ่น
ครับ
นะครับแล้วอุ่นใจเวลาไปไหนก็จะอุ่นใจเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเก็บสะสมแล้วก็คือไม่ได้ซื้อขายเพราะฉะนั้นก็จะเก็บอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เช่าพระที่แบบราคาแพงๆมาก
ใจ
แพงมาก
เพราะว่า เปลืองเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บพระส่วนใหญ่เป็นพระที่บ้านผมเป็นคนเพชรบุรีอย่างเงี้ยจะมีพระเยอะแยะไปหมดเลยที่เป็นเกี่ยวกับเพชรบุรี
อ่า ครับ
เราก็จะเก็บสะสมอย่างนี้
อ่ะงั้นขอชมได้ไหมฮะ
อ๋อวันนี้ก็เอามา
นี่
ธรรมดานะครับเอามา
โอ้โห
โอ้โห
มีกระเป๋าด้วย
โอ้ย
ของรักจริงๆ
นิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้น
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าก็เอามาทำมาแบบว่า ไม่ได้เยอะมากหรอกครับก็ธรรมดา
พี่ท็อประวังร้อน
ที่ไม่ร้อนโอ้โห ร้อนจริงๆสาธุค่ะ
ไม่วันนี้คืออย่างนี้ฮะ
มาเป็นพวงเลย
ไม่ใช่
รู้สึกแบบ
อันนี้คือเหมือนกับว่าเรา
ตกใจ
พี่ขอพี่ชูให้แล้วให้น้องป๋อได้อธิบาย
ร้อยใส่ ได้ครับ ใส่สร้อยไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะองค์ที่ชอบที่สุดล่ะคะคุณป๋อองค์ที่แบบว่าศรัทธาแล้วก็
ครับ
อ๋อ
นิยมจะสวมบ่อย
องค์ที่ชอบสุดจะอยู่ที่นี่
ๆไหนคะขออนุญาต
ก็จะมีเนี่ยครับก็มีพระ ตรงนี้ครับโอ้ย
นี่ก็เยอะ
อ้าว
เยอะ
นี่ครับหลวงพ่อแดงครับวัดเขาบันไดอิฐครับ
ค่ะ
เป็นองค์ที่เหมือนกับว่า
แดงครับ
รักที่สุดในชีวิตเพราะว่าเดินทางไปอยู่ต่างประเทศก็ไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือหมายว่าก็อาราธนาไปด้วยกันตลอดเวลาก็จะเป็นพระองค์ที่ชอบที่สุด
เห็นแล้วถึงความชำนาญนะคะ
ครับ
นี่
ของถือว่าคุณป๋อเนี่ยเป็น
ครับผม
นักสะสมตัวยงเลยนะ
เซียนพระสำหรับ
ครับผม
หมู่นักแสดงของเรานี่เขาก็มีความชำนาญนะ
นี่ผมมีนี่
คุณมีไหม
มีให้เช็ค
ให้เช็คให้หน่อยเหรอได้
มีอะไรครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ
อ๋อ
ให้คุณป๋อช่วยดูหน่อยนะคะอันนี้ของคุณป๋อแกะออกมาเองป่ะคะไม่ใช่เนาะ
เอาแล้ว คุณป้องครับ ถ้าผม
ครับผม
ผิดพลาดประการใด ผมจะเสียหน้ามากเลยนะครับ อุ้ย
ปุ๊เลย
หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับ
โดยที่ไม่ต้องอ่าน
นี่
ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญดังมากของเพชรบุรีใครในวงการก็ต้องทราบเป็นอย่างดีครับเพราะว่า
ครับ
เหรียญนี้เป็นเหรียญสวยมากด้วยครับแล้วก็ แหมเอากล้องส่องซะหน่อยดีกว่านะ เพื่อความ
และ
จะได้รู้ว่าละเอียดละออ
นี่ขนาดบอกว่า ไม่เซียนแต่มีกล้องติดตัว
โอ้โห
จะได้ละเอียดละออซะหน่อยนะกล้องผมก็ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
โอ้โหนี่หยีตาซะจนโอ้โห
สายตายาวหรือยัง
คือเหรียญนี้ หายากครับหมายความว่าคือก็ยังมีอยู่แต่ว่าเป็นเหรียญในหนึ่งในดวงใจของผมเหมือนกัน
ครับ
เหรอ
ท่านเก่งมากครับดุ
ดุอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มากครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้ให้เป็นของขวัญ
จริงๆจริงๆอันนี้องค์นี้จริงๆไม่ใช่ของเรามีเจ้าของแล้ว
มีแล้วเหรอฮะ
เป็นเซียน
จริงหรือเปล่า
เรียกได้ว่าเช็คให้ได้หมดทุกองค์
เซียนเหนือเซียนวันนี้จะมาปรากฏที่รายการของเราเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวเราดูซิว่าคุณป๋อของเราจะเข้าใกล้ว่าที่เซียนพระคนใหม่แล้วหรือยัง เดี๋ยวเราจะให้เซียนเข้ามาช่วยเช็คกันดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของพระองค์นี้ทางด้านนู้นกันเลยดีกว่าค่ะ
เขากันเลยดีกว่า
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเสียงนี่รู้จักกันเป็นอย่างดี
ใช่เขาบอกว่าเป็นเซียนพระที่อายุน้อยที่สุดเลยทีเดียวเพราะว่าเริ่มศึกษามาตั้งแต่ม.2
ครับ
แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ครับอายุ13ครับ
13ก็เริ่มศึกษาเรื่องของพระเครื่อง
โอ้
ใช่ครับใช่ครับผม
แล้ว จนถึงทุกวันนี้นี่กี่ปีแล้วครับ
31 ฮะ18 ปีครับ
30 โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตเมื่อกี้สักครู่หนึ่งพระที่เมื่อกี้ที่พี่ป้องให้พี่ป๋อดูนี่คือพระทอง
หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงรุ่น 2ครับ
หลวงพ่อทองสุข และที่พี่ป๋อบอกไปเมื่อกี้คือถูกต้องเลย
ถูกต้องครับเป็นรุ่น2
รวมถึงประวัติด้วยแล้วป่ะ
ใช่ครับก็คือหลวงพ่อทองสุขก็จะรู้กันในหมู่ของหลายๆท่านว่าจะเน้นเรื่องเหนียว ครับคงกระพันชาตรีด้วยครับ
อ๋อ
อืม
เรื่องของหลวงพ่อทองสุขของพ่อแดงครับ
ครับ
สององค์นี้จะดังมากในเพชรบุรี
อ๋อ
แล้วคุณบอยมาสนใจเรื่องของการสะสมพระได้ยังไงฮะ
นั่นน่ะสิ จุดเริ่มแรกเลย
จุดเริ่มแรกตอนนั้นผมต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนอายุ13เลยครับ
ครับ
ผมไปบวชเณรที่พุทธมณฑลและเริ่มชอบพระหลังจากที่ไปบวชเณรด้วยกันกับเพื่อนเณรที่เป็นเณรด้วยกันหลังจากที่ ศึกมาหลังจากนั้นก็มาเริ่มรื้อพระที่บ้าน
อืม
บังเอิญว่าไปเจอสมเด็จอยู่องค์หนึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมเล่นพระเลยจริงๆสมเด็จองค์นี้ในหนังสือบอกไว้มูลค่าประมาณสัก1
อืม
ล้านบาทผมเห็นปุ๊บโอ้โหเอาแล้ววันนี้
เจอของดีแล้ว
เจอของดีแล้วผมเอา1 ล้านบาทแน่นอนผมก็ไปซื้อหนังสือพระมานั่งดูส่องอยู่ทุกวันเหมือนกันเลยเหมือนยังไงก็เหมือน
อืม
ค่ะ
จนทั้งวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยใช่เลยองค์นี้ใช่เลย เข้าท่าพระจันทร์เซียนพระท่านหนึ่งผมก็น้องมีพระอะไรดู หยิบยื่นไปเลย
อืม
น้องเท่าไหร่
อืม
ด้วยเราเด็กเราตกใจเราก็เฮ้ยมันอะไรกันวะเราบอกพี่ผมขอพระคืนได้ไหม50,000มึงขายไหม
ค่ะ โอ้
โอ้เสนอเงินเลย
ราคาตั้งต้นเนี่ย50,000แต่เรานะอ่านมาแล้วว่า1
1
ล้าน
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 หนึ่ง
บาท
พอเรา1 ล้านพอเขาบอกว่าผมบอกผมไม่ได้ปล่อยครับผมขอพระคืนแล้วกันแสนนึงมึงปล่อยไหม
อืม น่า
ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเราปล่อยเราโง่แน่เลยในหนังสือ
เอาเลย โหอยากได้มากแน่เลย
อ่า
ลงตั้งล้านหนึ่งใช่ไหม
อ่า
ได้แค่ 1 ใน
เอามา
10
1 ใน 10เราไม่เอาหรอก
อ่า
เขาบอก500,000มึงปล่อยไหม
โอ้
50 50
50 50ก็ยังดีไหมผมปล่อยครับ
เอาปล่อย
ผมปล่อยแล้วครับตอนนั้นผมไม่คิดอะไรมากผมเอาตังค์ละ
โอ้ 500,000น่ะ
ไม่ดีให้ถึงล้านละ
เขาคืนพระผมเลยครับบอกไปมึงไปเล่นไกลๆปะพระมึงเก๊กระจอก
อ้าว
อ้าวโอ้
เอาตกลงที่เขาตีราคาให้เรามา
เขาแกล้งเรา
อ๋อ
คือเขาแกล้งเรา
500,000
เออ
เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เออ
เราก็เลยคิดมองมุมกลับกันว่าถ้าวันหนึ่งเราดูพระเป็นล่ะเราจะไม่โดนเขาหลอก นี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้ผมมาเริ่มมาสะสมและถ้าเราดูพระเป็นแล้วจริงๆเราจะไม่หลอกใครแบบที่เขาทำกับเราวันนี้
ค่ะค่ะ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมมาสนใจเรื่องพระแบบจริงจัง
แต่วันนี้เนี่ยมารายการ The Guest House ของเรานะคะเซียนบอยก็มีพระที่จะมามอบให้เซียนป๋อของเราด้วยต้อนรับเซียนรุ่นใหม่
ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้ว่าก่อนที่จะมารายการนี้มีทีมงานติดต่อมาแล้วพอบอกว่าเป็นพี่ป๋อผมรู้เลยว่าพี่เขาชอบพระเพชรบุรี
เพชรบุรี
ก็เลยนำเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับรุ่นแจกแม่ครัวให้พี่ป๋อครับ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ
ค่ะโอ้ยดีใจ
้ ย
30,000นะครับ
ด้วย
30,000
ไม่เอาอย่างนี้ให้พี่ป๋อพูดถึงหลวงพ่อแดงที่ได้หน่อยว่ามีคุณค่าหรือว่า
นี่เป็นรุ่น 2ครับ
รุ่นสอง
รุ่นแจกแม่ครัวครับตาไก่
ใช่ครับ
ครับเป็นพิมพ์นิยม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจาก Kenneth Cole Hybrid และเครื่องประดับนะคะจากอูลาล่า
ครับผมขอบคุณน้องเปานะฮะพี่ป๋อและคุณบอยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
เช่นเคยครับพบกับ The Guest House ได้ใหม่เสาร์หน้าเวลาเดิมนะฮะวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน